เซียวจ้านสุดปังส่งท้ายปี 2023 กับหลายข่าวดีเป็นสถิติ เซียวจ้านพระเอกสุดฮอตแห่งซีรีส์ลำนำกระดูกหยกและปรมาจารย์ลัทธิมารล่าสุดมีหลายประเด็นออกมาให้อัปเดตกันในช่วงคริสต์มาสก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหลายช็อตใหม่จากเซตภาพที่ทางสตูดิโอของเขาได้ปล่อยออกมาอวยพรแฟนๆทางเวยป๋อในช่วงเทศกาลฤดูหนาว รวมไปถึงข่าวดีที่เซียวจ้านได้ขึ้นแท่นดาวโต่วอิน หรือดาว TikTok จีนระดับแสนล้าน เพราะว่าแฮชแท็กชื่อของเขานั้นทำยอดวิวทะลุ 170,000 ล้านได้เป็นคนแรกและคนเดียวที่สามารถทำได้ ไม่นับรวมกับที่ล่าสุด เซียวจ้านเพิ่งจะกวาดหลายรางวัลใหญ่ส่งท้ายปีจากเวทีเวยป๋อ TV Series Award เมื่อ 3 ผลงานล่าสุดที่เซียวจ้านนำแสดงไม่ว่าจะเป็นลำนำกระดูกหยก แสงส่องรักข้างกายหรือ Sunshine by My Side และซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้นหรือ The Youth Memories ต่างก็คว้ารางวัลซีรีส์แห่งปีทั้งในสาขาจีนโบราณและแฟนตาซี ซีรีส์ดราม่าร่วมสมัย และซีรีส์ย้อนยุคสู้ชีวิตแห่งปีตามลำดับ ในขณะที่ตัวละครที่เซียวจ้านสวมบทนำของทั้ง 3 เรื่อง ต่างก็คว้ารางวัลทั้งหมดด้วย อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับข่าวที่ว่าเซียวจ้านอาจปรากฏตัวขึ้นเวทีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของสถานีดราก้อนทีวีนั้น ล่าสุดมีความชัดเจนออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้เข้าร่วม โดยเซียวจ้านได้เดินทางถึงสตูดิโอเหิงเตี้ยน เพื่อเตรียมถ่ายทำผลงานแสดงเรื่องใหม่อย่าง Legend of จ้างไห่หรือจ้างไห่จ้วน หลังจากเพิ่งปิดกล้องซีรีส์มังกรหยก และเขาก็ได้โพสต์ภาพตัดผมทรงรากไทรที่เลี้ยงไว้สำหรับบทก๊วยเจ๋งในเรื่องนี้ เพื่ออัปเดตกับแฟนๆก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนประเด็นที่เซียวจ้านเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ Tods จากเดิมร่วมงานกันในฐานะ Brand Ambassador มาหลายปี แต่แล้วทางโซเชียลมีเดียของแบรนด์นี้กลับตกหล่นใส่ชื่อตำแหน่งใหม่ของเซียวจ้านไม่ครบถ้วน ล่าสุดทางแบรนด์ได้มีโพสต์ขออภัย พร้อมอัปเดตว่าเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค หลังจากนี้ก็ขอให้รอติดตามการร่วมงานของเซียวจ้าน ในฐานะ Global Brand Ambassador คนใหม่ของแบรนด์ Tods กันได้เลย ตามข้อมูลระบุว่าปัจจุบันนั้นเซียวจ้านได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ดังทั้งในจีนและต่างแดนรวมกว่า 31 แบรนด์ ด้วยความฮอตและทรงอิทธิพล รวมทั้งกำลังซื้อของแฟนคลับที่แสนเหนียวแน่นของเขา ข่าวว่าสามารถช่วยให้แบรนด์คืนทุนได้ภายใน 5 ชั่วโมง และกวาดรายได้เพิ่มขึ้น 2 เท่าใน 1 วัน โดยนอกจากแบรนด์ Tods แล้วเซียวจ้านยังได้รับแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ Gucci Ralph Lauren รวมถึง L'Oreal ด้วย